กลับมาในช่วงนี้นะคะมาติดตามดูมุมมองของนักวิชาการอิสระนะคะที่มีต่อประเด็นเรื่องของความพร้อมของไทยในการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 นะคะซึ่งนักวิชาการอิสระก็มองว่าไทยนั้นยังคงมีความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจและขาดความพร้อมในหลายๆด้านนะคะพร้อมกับแนะรัฐบาลด้วยว่าต้องจัดทำยุทธศาสตร์ของประเทศให้ชัดเจนพร้อมทั้งรับฟังข้อเสนอจากภาคเอกชนค่ะ นายเกษมสันต์ วีระกุลนักวิชาการอิสระบรรยายในหัวข้อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในธุรกิจยุทธศาสตร์ไทยสู่ AEC ในโครงการ Critical Thinking Program จัดโดยภาควิชาสถิติคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยนายเกษมสันต์มองว่าความน่าสนใจของการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ไม่ใช่การเปิดการค้าเสรีหรือการเพิ่มโอกาสทางการค้าระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ แต่นักลงทุนระดับโลกนั้นสนใจประเทศคู่ค้ากับอาเซียนในกรอบความร่วมมืออาเซียนบวก 6 ซึ่งมีประชากรรวมกันมากกว่า 3,357 ล้านคน ขณะที่ประเทศไทยยังขาดความพร้อมในหลายๆด้านและมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียโอกาสในการค้าการลงทุนที่จะมีการแข่งขันระหว่างประเทศในภูมิภาคที่สูงขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะการจัดทำยุทธศาสตร์ที่มีเป้าหมายชัดเจนในการขับเคลื่อนนโยบายด้านเศรษฐกิจ
เป็นห่วงว่าการแข่งขันมันจะแรงขึ้น
ให้สอดรับกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นโดยรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากภาคธุรกิจให้มากขึ้น
ถ้าประเทศไทยยุทธศาสตร์ไม่ชัดเจนงบประมาณที่มี แล้วแต่ละหน่วยงานทำงานยังไม่สอดคล้องกันไม่มีทาง วันนี้รัฐบาลกำลังบอกว่าให้หน่วยงานระดับล่างๆไปประสานเขียนยุทธศาสตร์ให้สอดคล้องกันมา ประเด็นใหญ่คือยุทธศาสตร์ประเทศยังไม่มี ยังไม่ชัดเจนแล้วหน่วยงานที่รองลงไปจะเขียนได้อย่างไร ถ้ารัฐบาลบอกไม่ได้ว่าตำแหน่งการแข่งขันของประเทศจะอยู่ตรงไหนเอกชนที่วันนี้กำลังตื่นตัวกันเต็มที่ตื่นตัวรัฐบาลเนี่ยจะทำตัวถูกได้ยังไง ผมว่าอันนี้เป็นปัญหาหลักของประเทศ
นายเกษมสันต์ระบุว่าภาครัฐควรส่งเสริมมาตรการการลงทุนและให้ความสำคัญกับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานให้มากขึ้นไม่ควรเน้นแต่ปริมาณควรเน้นคุณภาพและผลที่จะได้รับเพราะจากสถิติที่ผ่านมาพบว่ารัฐบาลมีการใช้เม็ดเงินจำนวนมหาศาลไปกับการจัดทำโครงสร้างพื้นฐานทั้งระบบสาธารณสุขและการพัฒนาระบบการศึกษาไม่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่ากับงบประมาณที่สูญไปเท่าที่ควร ทางนี้เชื่อว่านอกจากการแก้ปัญหาให้ตรงจุดจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันกับประเทศต่างๆแล้วยังเป็นการลดโอกาสการเกิดทุจริตคอร์รัปชันจากนโยบายต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้อีกด้วย